สวัสดีครับ ส่องไปโม้ไปกับไอซ์สไปซี่ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปจังหวัดสกลนครนะครับ สกลนคร ไปชม พระสายกรรมฐานครับ ศิษย์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตอีกองค์หนึ่งครับ คือพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับวัดป่าอุดมสมพรนี่ฮะนี่ เป็นเหรียญรุ่นปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ อันนี้ลูกศิษย์สร้างถวายนะครับลูกศิษย์ในหมู่ ลูกศิษย์ถ้าสร้างขึ้นมาแล้วก็ให้พระอาจารย์ฟั่น อธิษฐานจิตให้ นี่ครับเป็นพระป่าสายกรรมฐานนะครับ วัดป่า สายกรรมฐาน ฝ่ายอรัญญวาสี หรือเขาเรียกกันว่าวัดป่าครับนะ นี่ครับเนี่ย ลูกศิษย์ยุคต้นๆของหลวงปู่มั่นเลยครับเนี่ย ผู้เป็นแม่ทัพธรรมสายวิปัสสนาเลยครับ นี่ด้านหลังครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับทองแดง ผิวไฟ ถ้าเป็นพระป่าสายกรรมฐานปุ๊บ ท่านจะไม่ปลุกเสกเหมือน เหมือนเกจิทางทาง <coughs> ทางฝ่าย อิทธิฤทธิ์ ฝ่ายบุญญฤทธิ์จะจะใช้อธิษฐานจิตครับ จะใช้อธิษฐานจิต เหมือนอย่างถ้าเป็นทางสิงห์บุรีหลวงปู่บุตรดาถาวโรเนี่ยท่านก็ ใช้อธิษฐานจิต ในการ ปลุกเสกวัตถุมงคลใช้วิธี อธิษฐานจิต ถ้าเป็นฝ่ายอิทธิฤทธิ์ ก็ใช้วิธีปลุกเสกครับ นี่ครับนี่เหรียญสวยนะครับเนี่ย เหรียญสวยเลย นี่ครับเนี่ยเหรียญสวยเชียว ผิวพระ ผิวเหรียญต้องตึงนะครับเนี่ยผิวเหรียญตึง พระอาจารย์ฟั่นเนี่ยต้องคมชัดนะครับอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนี่ฉายาท่าน ขอบต้องคมชัด มีเส้นขนแมวนะครับเนี่ยมีเส้นขนแมววิ่ง ดูด้านหลังนะครับนี่ รุ่นศิษย์สร้างถวายครับเนี่ย จังหวัดสกลนคร อันนี้เป็นที่บล็อกนะครับเนี่ยบล็อกที่เวลาปั๊มมานะครับขอบ ขอบจะรุดๆหน่อย ที่สำคัญนะครับที่สำคัญเลยนี่นี่ฮะ หู ห่วงเหรียญเจาะรูนะครับนะต้องเจาะจากข้างหน้าลงหลังครับเนี่ยจะมีเห็นขอบขอบปิ้นปิ้น เดี๋ยวให้ดูขอบปิ้นปิ้น อ่านี่ เห็นชัดเจนเลยครับนี่ ซูมมาได้เห็นชัด ชัดเจนเจนใสด้วยเขานะนี่นี่นี่ครับนี่นี่นี่ ขอบจะปิ้นคมๆเลยนะครับนี่นี่ นี่ครับนี่ จะปิ้นคมเลยครับ สวยครับเหรียญนี้ อ่าวันนี้ก็ดูเป็นพอสังเขปนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าผมจะหาพระองค์ใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีก วันนี้สวัสดีครับ